มดดำหลุดอีกแล้ว นางเอกออร่า ทนคบแฟนติดเกม อึ้งฝ่ายชายโคตรรวย จากกรณีเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาเมาส์สนั่น เรื่องของนางเอกออร่า ที่ได้แฟนรวยมากๆ แต่วันๆเล่นแต่เกม ติดเกมหนักมาก ปล่อยให้เธอไปกินข้าวคนเดียว เที่ยวคนเดียว ซ้ำๆเดิมๆ แต่ที่เธอทนคบถึงทุกวันนี้ เพราะฝ่ายชายรวยมาก รวยแบบไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่แต่กับเกม แถมไม่มีการนอกใจอีกต่างหาก ล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภา ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าว กลางรายการแฉว่า นางเอกออร่าคนนี้คือใครกันนะ ซึ่งผู้ชายเป็นนักธุรกิจที่มีธุรกิจเยอะมาก ทำงานหนัก แต่เวลาว่าง เขาจะชอบเล่นเกมเป็นประจำ แถมหนุ่มคนนี้เป็นแฟนดารามาแล้วหลายคน เพราะมีหน้าตาที่หล่อเหลา เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง แถมเวลาฝ่ายหญิงงอน ผู้ชายคนนี้ก็เปย์หนัก ซื้อกระเป๋าแฮนด์เมด หนังจระเข้ มาง้อถึงที่ และมดดำยังบอกอีกว่า อาจจะไม่ง้อเท่าคู่เป๊กธัญญา แต่คู่นี้ก็หนักพอกัน ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ของซีเอมมี่ ปันปัน หรือเกรซกาญจน์เกล้าแน่นอน ซึ่งนางเอกออร่ากำลังมีผลงานอยู่ในตอนนี้ และอาจจะมาช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เร็วๆนี้ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ